พามาชม Yaris Ativ ตัวใหม่กันบ้างครับ นี่รถเก๋งเราก็ยังทำกันอยู่นะครับ กับล้อนะครับ สิบเจ็ด เอ โอ ดับเบิลยู ครับ บี บี เอส ซี ไอ อาร์ ครับ จากทางค่าย Auto Option ครับขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้ครับ รัดกับยาง สองหนึ่งห้า สี่ ห้าสิบเจ็ด Toyo ซี อาร์ วัน ครับ fitment นี่คือแบบว่าอย่างหล่อครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ช่วงล่าง ถือว่าเป็นช่วงล่างที่โรงงานให้มาขับดีเลยครับ feeling ดีมากครับ นุ่มหนึบนะครับ แล้วก็อาการโคลงโยนเนี่ยถือว่ายังถือว่าน้อยนะครับ เทียบกับรุ่นเก่าเนี่ยถือว่าขับดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจัดทรงเนี่ยก็รออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าโช้ค strut กำลังมานะครับ นี่ fitment ล้อนะครับ ไม่ล้นนะฮะพอดีเป๊ะๆนะครับ สวยเลยครับ Yaris Ativ ตัวนี้ ท้ายโคตรหล่อครับ ให้ดู fitment อีกทีนึงนะฮะสายเก๋งเรายังทำกันอยู่นะฮะวันนี้พามาชมครับ ตัวใหม่กับ Yaris Ativ ที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับว่ามีแต่งบ้างไหมนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแนวทางครับล้อยางนะครับล้อ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับยางเส้นละสามพันเก้าร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะลองไปบวกรวมเอาครับ fitment ดีเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรกับช่วงล่างเลยนะครับถือว่าทรงสวยเลยนะครับฝากไว้ครับ